ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของแท่นหินงูยักษ์อีกนะคะ งูยักษ์ที่แอดมิน เชื่อสนิทใจเลยนะคะว่าเป็น แท่นหินงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์อายุ หลายร้อยพันปีนะคะและวันนี้เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะแอดมินนกได้มีโอกาส ไปติดตามนะคะช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะเพจหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปสักการะบูชานะคะ ไปกราบขอโชคขอลาภขอพรกันตอนนี้ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าไปวางขาย ตอนนี้นะคะตรง ลำน้ำเก๊กนะคะที่เราพบซาก หัวงูยักษ์ที่กลายเป็นหินนะคะ ที่ บ้านเขตน้อยนะคะตำบลเขตน้อยนะคะ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปอีกแล้วค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยนะคะเพราะว่า ทำให้ ชาวบ้านนะคะได้นำสินค้ามาขายนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกน้ำ นะคะพวกน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะ เป็นพวกลูกชิ้นอาหารนะคะอาหาร การกินข้าวผัดเอย โอ้ยตอนนี้ก็มีสารพัดเลยนะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปขอตัวเลขขอตัวหวยอันนี้พูดกันตรงๆเลยเนาะ พูดอย่างเปิดเผยพูดอย่างสนิทใจแล้วว่า เข้าไปขอโชคขอลาภกันนะครับ จากที่ เข้าไปด้วยทางยากลำบากนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปอย่างง่ายดายทางมันเตียนไปหมดนะคะ ระยะทางตอนนั้นมัน1 กิโลกว่าๆเกือบ2 กิโลมันจะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างยาวนานเพราะว่าทางมันขรุขระนะคะแต่ตอนนี้เข้าไปง่ายเพียง5 นาทีก็ถึงนะคะถึงจุด หัวงูยักษ์นะคะซากงูยักษ์ที่กลายเป็นหินนะคะ ตอนนี้ก็ มีกรมป่าไม้เข้าไป การท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็อบต.เข้าไปดูแลนะคะมีป้ายเข้าไปติดแล้วนะคะว่า ห้ามทำแบบนี้ห้ามทำมีป้ายเตือนนะคะจากไอ้กรมการป่าไม้นะคะ ว่าห้ามทิ้งขยะเอ้ยห้าม ทำอะไรที่มัน ไม่ดีต่อสถานที่นะคะเพราะตอนนี้สถานที่แห่งนี้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ โอเคเนาะ ก็ สำหรับพลัง FC นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ถ้าอยากจะเห็นตัวเลขนะคะ ลองมา ดูช่องของแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินนกจะ โชว์แท่นหินงูยักษ์เลยนะคะ ก็นำมาจากเพจหนึ่งนะแท่นหินงูยักษ์นะคะแอดมินนกก็อาศัย จากเพจนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูแท่น หินงูยักษ์แล้วก็ไปดูผู้คนที่เขาหลั่งไหลเข้ามานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไป ดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาขอโชคขอลาภนะคะ บางคนก็ถูกหวยนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนกจะซูมเข้าไปให้เห็นนะคะ นี่คือส่วนหัวนะคะ และนี่คือส่วนลำตัว ช่วงนี้จะเห็นนะคะ เพราะว่ากรมป่าไม้เข้าไปตัดไม้นะคะ นี่คือลำน้ำเก๊กนะคะ ส่วนลำตัวค่ะ นี่คือส่วน หัวนะคะ แท่นหินงูยักษ์นะคะ แท่นหินงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์ค่ะค่ะ นี่ก็คือแท่นหินงูยักษ์นะคะ แท่นหินงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ทุกท่าน แอดมินนกจะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ให้เห็นกันเลยค่ะ นี่คือส่วนหัวนะคะ นี่คือส่วนลำตัว ตอนนี้นะคะกรมป่าไม้เข้าไปนะคะ ไปตัดไม้นะคะ ก็เลยมองเห็นส่วนหัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนลำตัวนะคะ นี่คือ ส่วนลำตัวที่ทอดลงไปที่ลำน้ำเก๊กนะคะ ให้ดูกันเลยค่ะ ซูมให้เห็นกันใกล้ๆเลยค่ะ ส่วนหัวนะคะ ส่วนลำตัวทุกท่านเห็นเลยใช่ไหมคะ จะเป็นเกล็ดสีดำเงางามเลยนะคะ อันนี้แอดมินนกเชื่อสนิทใจเลยว่าเป็น แท่นหินงูยักษ์สมัยดึกดำบรรพ์ค่ะ และนี่ก็คือลำตัวนะคะ ที่ทอด ยาวลงไปที่ลำน้ำเก๊กนะคะ จะเห็นเป็นเกล็ดนะคะ ทุกท่าน เห็นเกล็ดใช่ไหมคะ สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ สัตว์ก็จะครองโลกแล้วก็สัตว์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีลำตัวใหญ่โต อย่างเช่นงูยักษ์ เต่ายักษ์ ไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ลำตัวค่ะ ซูมให้เห็นกันเลยค่ะ นี่คือส่วนหัวนะคะ และนี่คือลำตัวค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ เผื่อพลัง FC ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam จะส่องเห็นตัวเลขกันนะคะ นี่คือผู้คนนะคะที่หลั่งไหลเข้ามากราบไหว้นะคะ มาสักการะบูชา มาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลข อันนี้ก็คือแท่นนะคะ แท่นที่สักการะบูชา ธูปเทียนดอกไม้ ตอนแรกๆยังไม่มีแท่นนะคะ แท่นสำหรับสักการะบูชานะคะ แต่ตอนนี้มีแล้วนะคะ นี่ก็คือป้ายนะคะ ที่กรมป่าไม้เอามาติดไว้นะคะ แล้วก็นี่คือแท่นนะคะ แท่นบูชานะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ แท่นหิน งูยักษ์ แท่นหิน งูสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ งูกลายเป็นหิน นี่คือซากงูนะคะ ที่กลายเป็นหินนะคะ นี่คือส่วนลำตัวที่ทอดลงมาที่ลำน้ำเก๊กนะคะ นี่คือลำตัวนะคะ ให้เห็นกันเลยค่ะ ใกล้ๆเลยค่ะ เผื่อพลัง FC ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ จะเห็นตัวเลขกันค่ะ ซูมให้เห็นใกล้ๆกันอีกครั้งนะคะ ส่วนหัวงูยักษ์นะคะ และนี่ก็คือส่วนลำตัวนะคะ ทุกท่าน เห็นตัวเลขกันไหมเอ่ยนี่ลำตัวด้านล่างนะคะ ทุกท่าน โอเค ค่ะ แอดมินก็ได้โชว์พลัง FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam ก็เห็นแท่นหินงูยักษ์นะคะ ส่วนหัวส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนหัวที่จะเห็นชัดที่สุดแล้วลำตัวแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วนะคะ เพราะว่ากรมป่าไม้ได้เข้ามาตัดไม้นะคะ ที่มาปกคลุมนะคะ แล้วก็เห็นส่วนลำตัวที่ทอดอยู่ด้านลำน้ำเก๊กนะคะ แม่น้ำสายนี้ชื่อลำน้ำเก๊กน้อยนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์มีรอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกนะคะ แล้วก็เดินทางไปก็พอไปถึงสะพานก็จะมีรถจอดเยอะเลยนะตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปอีกแหล่งหนึ่งแล้วนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจแล้วนะคะก็เป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีเนาะที่เราได้พบแท่นหินงูยักษ์งูสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งได้เสียชีวิตไปนะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีเนาะของประเทศไทยของคนไทยที่ว่าเราได้เห็นว่าได้เรียนรู้สมัยดึกดำบรรพ์นะคะว่างู สัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะตัวใหญ่มากๆ ต้องยอมรับว่าสมัยดึกดำบรรพ์นะมันสัตว์มันครองโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวใหญ่นะคะแล้วก็ซากงูที่เราเห็นกันณปัจจุบันเนี้ยที่เป็นข่าวฮือฮานี่นะคะ มันก็เป็นซากงูยักษ์จริงๆนะคะ มันได้กลายเป็นหิน เราก็ไม่รู้ว่า ด้วยเหตุมันเกิดเหตุอะไรเกิดเหตุอาเพศอะไรนะคะ มันทำให้เกิด ซากสัตว์ที่ว่ามันสูญเสียชีวิตแล้วมันกลายเป็นหินนะคะ แอดมินนกเชื่อสนิทใจเลยนะ หลายๆท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็มาส่องตัวเลขก็คงจะเห็นตัวเลขกันแล้วนะคะ ถ้าได้ตัวเลขอะไรก็ช่วยคอมเมนต์นะคะ บอกแอดมินนกด้วยนะคะ เพราะแอดมินนกก็อยากจะถูกหวยรวยทรัพย์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ดิ้นนะคะ ดิ้นตัวเป็นเกลียวเลยค่ะ ก็ต้องหาเงินเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะก็อยากจะถูกหวยรวยทรัพย์บ้างเนาะก็ได้ข่าวว่าคนที่เขาเข้าไปขอโชคขอลาภเนาะ ก็ถูกหวยรวยทรัพย์กันว่างั้นเถอะโอเค ถ้าได้ตัวเลขก็ช่วยบอกแอดมินนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องเลยค่ะถ้า คลิปมันไม่สมบูรณ์นะคะ หรือแอดมินนกใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะมาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ